นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ เพิ่มขนาดของล้อรถยนต์และยางรถยนต์ส่งผลเสียต่อรถของคุณหรือไม่ การที่จะเพิ่มขนาดล้อรถยนต์หรือยางรถยนต์ก็ตาม คงต้องคิดกันสักหน่อยว่าการที่จะเปลี่ยนขนาดของล้อรถยนต์และยางรถยนต์นั้นจะส่งผลกระทบต่อรถยนต์ของคุณอย่างไรบ้าง เช่น จากเดิมล้อรถยนต์ขนาด สิบห้า นิ้ว เปลี่ยนเป็น สิบหก นิ้ว หรือยางรถยนต์ขนาด หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า เปลี่ยนเป็น สองศูนย์ห้าทับสี่สิบห้า อาร์ สิบหก เรามาดูกันว่าถ้าเพื่อนๆเพิ่มขนาดของล้อรถยนต์และยางรถยนต์จะเกิดอะไรขึ้นกับรถยนต์ของเราบ้าง หนึ่ง ความเร็วของรถยนต์อาจไม่ตรงกับความจริง สอง เมื่อยางรถยนต์สัมผัสกับพื้นผิวถนนแล้วจะมีเสียงดังเข้ามายังห้องโดยสาร สาม เมื่อเวลาหักเลี้ยวของพวงมาลัยอาจจะได้ยินเสียงการสีของซุ้มล้อรถยนต์และตัวถังในกรณีเปลี่ยนล้อรถยนต์มาไม่พอดี สี่ สำหรับคนที่ใส่ล้อรถยนต์ที่ขนาดใหญ่หรือกว้างมากเกินไป ระวังการยุบตัวของแนวดิ่งบวกกับช่วงล่างเดิม อาจจะมีโอกาสโดนที่ซุ้มล้อรถยนต์มากขึ้นตามลำดับ ห้า ช่วงล่างของรถยนต์แน่นอนว่าต้องมีปัญหา อย่างไรก็ตามควรจะต้องรีบปรับปรุงช่วงล่างเพื่อให้รองรับกับขนาดของล้อรถยนต์ที่เปลี่ยนไป เพื่อให้สมรรถนะในการขับขี่ที่ดี หก รถยนต์ที่มีระบบนำทาง จี พี เอส ควรต้องตั้งค่าใหม่ เจ็ด หากมีการเปลี่ยนน็อตล้อรถยนต์ที่เป็นบล็อกน็อตล้อกันขโมย จำเป็นจะต้องรักษาเป็นอย่างยิ่ง เพราะถ้าหายขึ้นมาแล้วก็เรื่องใหญ่แน่นอนครับ แต่สำหรับคนที่ต้องการอยากจะเปลี่ยนล้อรถยนต์และยางรถยนต์ ควรจะต้องเช็คระบบช่วงล่างให้ดีตามล้อรถยนต์ที่เปลี่ยน เมื่อเริ่มนำไปใช้งานจริง ก็ต้องมีการปรับสภาพของยางรถยนต์เส้นใหม่ หรือที่เรียกว่าระยะรันอินนั่นเองครับ ควรวิ่งอยู่ในความเร็วที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อให้โครงยาง แก้มยาง และหน้ายางปรับสภาพให้เข้ากับการใช้ของพื้นผิวถนน